เอฟ ซี สั่งอุดรนะครับกินป้อนหยาแล้วอาบน้ำต่อนะพี่นะ สุดยอดทีมงาน เบิ่งสาสาชัดๆเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี สั่งอุดรมื้อนี้ ทีมงานไอ้สวัสดีครับ ต่อกันหลายสนามแล้วนะครับ ไอ้ขอโทษซื้อหยังก่อน อันนะครับทางนี้เลยไอ้ บอลพี่อันพี่บอลนะครับดูแลสร้างอุดร สองคนเบิ่งตัวเดียวเลยบ่ไอ้คือเบิ่งตัวอื่นอีก อืม ข้าววางเงินเดือนซ้ำจบปริญญาผมได้ผมถามผู้กองเป็กมานี่ สุดยอดเลยนะครับ คนหมักเบิ่งจังใดกับบ่เบื่อได้อายเห็นได้รูปได้คำได้เห็นจังสี่กับมีแห้งน้ำนะครับ <laughs> เห็นพวกอ้ายเลี้ยงพวกอ้ายผู้กองเพิ่นนี่นะทีมงาน พ่อพันธุ์ควายไทยนะครับสำหรับผู้ใด เลี้ยงควายไทยกับสีหูนะครับสร้างอุดรเป็นพ่อพันธุ์ควายไทยที่สูงที่สุดแต่เทียบกินเนสบุ๊กน่าจะในโลกแล้วนะครับแต่ว่าบ่ทันวัดสถิติควายเพิ่นวัดขาหนานะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละผู้ใด มีควายเตี้ยๆแก่ได้สุดยอดเลยนะครับฉายาเพิ่นว่าจอมให้ลูกมหัศจรรย์เด่น มื้อนี้ลูกซ้ายกกซ้ายเข้าสร้างเศรษฐีมาไปไอ้ เห็น
มาเสมอว่านนี่ครับ
กลับแล้วบ่ สร้าง นำบ่ทันเห็นนะครับเป็นลูกสร้างอุดรที่ว่าผมเห็นที่แรกคันคัน คนจูงว่าแม่นผู้อื่นนี่ผมว่าแม่นช้างอุดรนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าจาก ลูกนะครับบ่ทันนี่ นะครับเจ้าช้างอุดรผู้กองไปเข้าสัมผัสกันคุยกันเล่นอยู่ทางพุ่นแล้วนะ ผมมาเบิ่งช้างอาบน้ำนะครับ
เดี๋ยวไปอ่าน
กับผมขอบคุณได้ทั้งสองหลายๆนะครับเที่ยวหน้าเที่ยวหลังทักทายกันได้